สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่าน อ่า มาจ่ายตลาด ตลาดสดนะครับ ชื่อว่าตลาดสดนายบุญยืนนะครับ เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุด ตั้งอยู่ในใจกลางเมืองของอำเภอแม่สาย เช้าๆแบบนี้นะครับ อากาศ อากาศตอนนี้ ประมาณ แปด องศา อ่า ที่เห็นด้านหน้าตรงนั้นก็คือเป็นด่านพรมแดนนะครับ โอเค เดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวผมจะพาไปในตลาดกัน ครับ วันนี้ พาทุกท่านมาเดินตลาดนายบุญยืนนะครับ ตลาดเช้าที่แม่สาย มาดูกันว่าเช้าๆแบบนี้จะมีอะไรบ้าง มีผักกาดนะครับ มีส้ม มีอาหารแห้งนะครับ อุณหภูมิเช้านี้อยู่ที่ประมาณ แปด องศานะครับ ที่อำเภอแม่สาย เย็นครับ นี่ก็เป็นอะโวคาโด มีพืชผักสวนครัวมากมายครับ มีหอมแดง หอมขาว มีขิง โอ้ ผักกาดใหญ่ แล้วก็ผักฮี้ เดี๋ยววันนี้ เรามาจ่ายตลาดให้คุณยายนะครับ คุณยายให้ซื้อข้าวเหนียว เขาเรียกว่าข้าวอูนะครับ มันจะหอมนุ่ม มันเป็นข้าวเหนียว ออกสีเขียวๆนิดนึง เวลาตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่งนะครับ โซนด้านในก็จะมีเป็นพวกผลไม้ หน้านี้เป็นหน้าส้มนะครับ เยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาซื้อหมูหน่อย หมูสด ซื้อหมูไปทอดนะครับ อืม โซนนี้ก็จะมี เนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อไก่ มีเยอะแยะเลย แล้วแต่เราจะเลือกกันนะครับ แล้วก็จะมีพวกขาหมู มีหมูบด มีซี่โครง หมูสามชั้น มีตับ ทุกอย่างเลย เดี๋ยววันนี้เราซื้อหมูสามชั้น เดี๋ยวเราไปทอดกัน นี่เป็นพวกเนื้อไก่ เครื่องในไก่ ไก่ดำ นี่ก็เป็นอาหารพื้นบ้าน มีถั่วเน่า
นั่งมาฉันเขามาก็ ใส่ว่า ใส่อะใส่อะ
ไข่เค็ม
เขาอูนี่โลกถึงว่า โลหนึ่งห้าสิบ โลห้าสิบอ่ะ
นี่ครับเขาเรียกว่าข้าวอู
เอา เอาสี่โล ของท้องแมงโลจะได้
ฮะ
แค่ท้องให้แมงโลใส่ลงค่ะ
เอาสองร้อยแล้วจ้ะนายเออ นี่ก็เป็น อาหารที่เก็บไว้ทานนานๆได้
มาค่ะนั่นเลยกำจินขายโลหกสิบกันนะ
ที่นี่เขาเรียกถั่วพูนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆในตลาดนะครับ เนื้อไก่ โซนด้านในจะเป็นพวก เนื้อสดนะครับเนื้อหมูเนื้อไก่อันนี้ก็เป็น เป็นไก่ดำ ตลาดนี้ก็พ่อค้าแม่ค้าเริ่มมาตั้งแต่ตอนเช้าๆนะครับประมาณตีสองตีสามก็เริ่มมากันแล้ว นี่ครับเรียกว่าข้าวอู อร่อยนะครับหอมใครมาไม่สายก็อย่าลืมมาซื้อนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นข้าวสารที่ยังไม่ได้นึ่งนะครับก็จะมีสีแบบนี้ เป็นข้าวเหนียวถ้าสุกแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เขียว ทานกับหมูทอดทานกับน้ำพริกนะครับอร่อย ทั้งหมดกี่โลอะ สี่โลอะ เออ จะมีไข่เค็ม
เสียมาก้อมเอาเนาะ
อ๋อ อันนี้เขาเรียกมะข้อไม่รู้หรอ มะข้อนะครับทานกับข้าวเหนียว เราสั่งทั้งหมดอยู่สี่กิโลนะครับ ก็สองร้อยบาท
เอาท้องนะพี่นะ เอาอีกกิ้งทั้ง
นั่นก็คือถั่วเน่านะครับที่สีแดงๆ ถั่วเน่านะครับเป็นอาหารของ ชาวไทยใหญ่นะครับ ก็คือเหมือนกับกะปินั่นแหละแต่ว่าเขาเรียกว่าถั่วเน่า ก็กินกับของเปรี้ยวกินกับข้าวเหนียว ทานได้ทุกอย่างใส่แกงก็อร่อยนี่ก็เป็นไก่ดำ จะเป็นเครื่องในไก่ ไก่สดๆ เป็นส้มเขียวหวานนะครับ เขียวหวานนี่เป็นเรื่องชื่อในแม่สายนะครับ เป็นส้มเขียวหวานเขียวหวานสายน้ำผึ้งครับ น้ำมันตาหมี อร่อยหวาน สับปะรด เขียนตะลูป โอเค เดี๋ยวเรา ก็จะกลับกันแล้วครับ เพราะว่า วันนี้จะมีทำบุญที่บ้าน ก็ซื้อข้าวเหนียว ให้ยาย กลับมาแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะไปรับพระกันด้วย เดี๋ยวจะสายเอา สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย